เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับแฟนเพจของ PostToday นะครับเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นกว่าๆนะครับกับพวกเราทีมข่าว PostToday นะครับวันนี้ผมและก็คุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจนะครับก็มาประจำการตรงนี้เหมือนเดิมนะครับทักทายมาทางเสียงนะฮะสวัสดีครับคุณเกลี้ยงครับ
สวัสดีครับคุณสมชายครับสวัสดีแฟนเพจ PostToday ทุกคนครับ
ครับเรายังอยู่ในสถานการณ์ที่ทิ้งไม่ได้นะครับคือสถานการณ์ของโควิด -19 นะคุณเกี้ยงนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างที่เราตั้งหัวกันไว้วันนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าสนใจมากก็คือว่าเราตั้งหัวไว้ว่าเศร้า ย่อ3วันติดโควิดกว่าหมื่นสวนทาง
ใช่ครับ
มาตรการคลายล็อกและเปิดประเทศนะครับ ที่เราตั้งหัวแบบนี้ก็เพราะว่าเราไปย้อนดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดและก็ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากนะคุณเกี้ยงนะ
ครับผม ใช่ครับโดยเฉพาะใน3วันที่ผ่านมาอย่างที่เราว่าเราจะลอง
ครับ
เอาวิเคราะห์ดูว่า3วันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะแล้วก็ภาพรวม
ครับ เอาเป็นว่าเราฉายภาพให้เห็นก่อนเลยดีกว่านะฮะเราเอาแค่ 3วันเท่านั้นนะฮะคือวันนี้นะครับวันที่ 21 มิถุนายนเนี่ยมียอดติดเชื้อใหม่นะครับ
ว่าทำไม ครับผม ก็ 3วันแค่นั้นครับ ครับผม ครับ ครับ
3,175 รายเสียชีวิตก็29รายนะฮะ
ครับผม
อันนี้เฉพาะวันนี้นะครับแต่ว่าถ้า
ครับผม ครับ
เราไปดูในรายละเอียด
เมื่อวันอาทิตย์ อ๋อครับคุณสมชายว่าก่อน
ของวันนี้มันก็ มี ทั่วๆไปนั่นแหละว่าหายเท่าไหร่นะครับอย่างที่เราขึ้นที่จอถ้าแฟนเพจเราติดตามดูอยู่ก็จะเห็นว่า
ครับ ถูกต้อง
หายเท่าไหร่รักษาอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ยอดสะสมที่ป่วยมาตั้งแต่ปี63ทั้งหมดเนี่ยก็คือยอดสะสมที่ป่วยคันนี้ก็คือว่า
ครับ ครับ
185789อันนี้ 185,789 รายนะครับ
ครับผม
แต่ว่าที่เราอยากจะยกกรณีที่เราตั้งหัวไว้วันนี้ว่า3
ใช่ครับ
วันเนี่ยยอดหมื่นกว่าเนี่ย ก็อยากจะชี้ให้เห็นว่ามันเป็นตัวเลขที่ น่าสนใจแล้วก็น่าวิเคราะห์เป็นอย่างยิ่งนะคุณเกี้ยงนะ ก็คือ
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้3,175 เสียชีวิต 29 ใช่ไหม
ครับ
ย้อนหลังไป1วันก็คือวันที่20ก็คือเมื่อวานนี้
ใช่ครับ ครับ
3,682 อันนี้คือยอดของผู้ติดเชื้อนะฮะแล้วก็เสียชีวิต2 รายนะครับ
ใช่ครับ ครับ
วันที่ 19 นี่คือ
20ราย ครับผม
3,667 รายแล้วก็เสียชีวิต32 ราย
ถูกต้องครับ
รวม 3วันย้อนหลังเอาแค่3วันนี้นะฮะ
ครับผม
มียอดของผู้ติดเชื้อเนี่ยกว่า 10,000 รายเลยคุณเกี้ยงอย่างที่เราบอกกันไว้
ใช่ครับ
นะฮะ
ประมาณ10,500กว่ารายครับผมที่ผมลองบอกตัวเลขนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
มีผู้เสียชีวิต81รายใน3วันนี้นะครับผม
ครับ
ครับผมสิ่งที่น่าสนใจมากๆครับคุณสมชายคือตัวเลขของวันเสาร์อาทิตย์3,600ทั้ง2วัน
ครับ
ครับผมซึ่งถือสูงมาก
ศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยติดเกิน 3,000 อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็เกิน 3,000 ทำไมตัวเลขมันถึงกระโดดแบบนี้ในช่วง
ครับผม
เสาร์อาทิตย์และก็จันทร์ก็คือวันนี้ทำไมตัวเลขมันกระโดดอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
เป็นตัวเลขที่น่าสนใจมาก นะฮะ
ครับผม
คุณเกี้ยงคิดว่ามันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรหรือว่ามันเกิดจาก สะสมมานานแล้วก็ทยอยปล่อยตัวเลขออกมา
ก็ อันเนี้ยผมมองว่า ผมมองว่าตอนนี้คือการควบคุมโรคเนี่ยฮะการควบคุมโรคเนี่ย
ครับ
ของรัฐบาลเนี่ยอาจจะเริ่มมีปัญหาเริ่มมากขึ้น พูดง่ายๆคือไม่สามารถที่จะควบคุมไอ้การแพร่ระบาดได้ดี นะครับอันนี้คือผมพูดจากนัก ไม่ได้คิดเองนะผมก็ประมวลจากที่นักวิชาการมา
ครับ
บอกมานะครับผมที่ว่าตอนนี้
อย่าลืมว่า ถึงแม้จะประมวลออกมานักวิชาการจะพูดแบบนี้แต่ว่าถ้าเราดู สภาพความเป็นจริงเนี่ยคลัสเตอร์ใหม่ๆมันก็ยังเกิดขึ้นรายวันนะคุณเกี้ยง
ครับผม ใช่ โอ้โหเกิดขึ้นมากเลยครับคุณสมชายถูกต้องไหมครับ
นะฮะ อย่างวันนี้ศบคก็แถลงออกมาว่าพบคลัสเตอร์ใหม่เพิ่มอีก8คลัสเตอร์ด้วยกัน นะฮะ
ถูกต้องครับ
ของเดิมก็ยังรักษาอยู่นะฮะของใหม่ก็มาเจออีกแล้วอีก8คลัสเตอร์8คลัสเตอร์ที่ว่าเนี่ยก็คือก็จะล้วนอยู่ในจังหวัดเดิมๆนะครับเพียงแต่ว่าไปเจอในสถานที่ใหม่เท่านั้นก็คือ
ครับผม ครับผม
อย่าง8คลัสเตอร์นะครับที่เรากล่าวไว้คือสมุทรปราการเนี่ยใกล้ๆกรุงเทพนะครับเจอ3คลัสเตอร์ด้วยกัน
ครับผม ครับ
เจอในคอนโดที่อำเภอเมืองเนี่ยพบผู้ป่วย11รายนี่เฉพาะเจอนะแต่อาจจะต้องมีอีกหลังจากนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่สมุทรปราการนะครับนั่นแล้วก็ที่อำเภอเมืองจุดที่2ก็คือที่อำเภอเมืองเขตอุตสาหกรรมบางปู นะครับ
ครับผม
อันนี้พบผู้ป่วย38รายนะครับแล้วก็4ก็คืออำเภอเมืองพระสมุทรเจดีย์บริษัท ระบบน้ำทางการเกษตรนะครับอันนี้เจอผู้ป่วย20รายด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
สมุทรสาคร1คลัสเตอร์เจอใหม่นะครับเป็นโรงงานสิ่งทอพบผู้ป่วย6ราย นะครับ
ครับ
แล้วก็ นนทบุรีก็เจอ1คลัสเตอร์เป็นบริษัทก่อสร้างในอำเภอปากเกร็ดนะครับพบผู้ป่วย40ราย นะฮะ
ครับ
แล้วก็สระบุรี1คลัสเตอร์เป็นโรงเรียนตำรวจพบผู้ป่วย16ราย นะครับระยอง1 คลัสเตอร์นะครับเป็นฟาร์มเห็ดในอำเภอแกลงนะฮะผู้ป่วย11รายแล้วก็
ครับ
คลัสเตอร์ใหม่อันสุดท้ายคือฉะเชิงเทรานะครับ
ครับ
เป็นบริษัทเชื่อมโลหะในอำเภอแปลงยาวพบผู้ป่วยทั้งหมด8รายอันนี้เฉพาะ 8คลัสเตอร์ที่เจอใหม่ก็คุณเกี้ยงก็
ครับ เจอใหม่ในวันนี้
มันก็จะสนับสนุนไงว่าเนี่ยที่มันไม่หมดเพราะอะไรไม่หมดเพราะว่าเจอขึ้นเรื่อยๆ8 คลัสเตอร์ต่างๆเหล่านี้นะฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเราฟังศบคแถลงทุกวันเนี่ยเราจะพบว่ามีคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นทุกวัน
ครับ
นะครับผม
ครับ
ในขณะที่คลัสเตอร์เก่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าคลัสเตอร์เก่าเนี่ยได้สะสางไปหมดยังแต่ว่าแน่ที่แน่ๆเนี่ยมีคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นทุกวันวันละ 2-3 คลัสเตอร์อย่างวันนี้ไปถึง8คลัสเตอร์นะครับ
ใช่ ครับ
นั้นก็เลยเป็นตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นว่าทำไม ยอดติดเชื้อถึงได้พุ่งสูงขนาดนี้
ครับ
นะครับผมก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องน่าแปลกใจเพราะว่า ตลอดที่ผ่านมาตั้งแต่1 เมษายนระลอกใหม่มาผมว่า ศบคนี่แถลงพบคลัสเตอร์ใหม่ทุกวันนะครับ
ครับนั่นก็คือ
ครับผม
คลัสเตอร์ใหม่8คลัสเตอร์แต่มันก็มีจังหวัดที่ไม่พบผู้ติดเชื้อเลยเหมือนกันตรงนี้เราก็อยากจะเอ่ยชื่อเขาหน่อยมาฮะเพื่อให้เป็นให้เขาภูมิอกภูมิใจหน่อยก็แล้วกันนะฮะ
ครับผม ได้ครับ
ที่ศบคมีตัวเลขออกมาคือจังหวัดที่ไม่พบผู้ติดเชื้อใหม่นะฮะ
ได้ครับ
ก็คือที่ผ่านมาอาจจะมีแต่ว่า
ครับผม
เขารักษาสถานภาพไว้ได้ไม่พบผู้ติดเชื้อใหม่อีกแล้วนะครับก็คือ
ครับผม
17 จังหวัดนะครับที่ มีออกมานะครับก็คือศรีสะเกษตากมหาสารคามชัยภูมิ ลำปางพิจิตรนะครับนครพนมยโสธรสิงห์บุรีสุโขทัยอุตรดิตถ์แพร่หนองบัวลำพูอำนาจเจริญแม่ฮ่องสอนบึงกาฬและก็จังหวัด มุกดาหารนะฮะนี่คือ17จังหวัดก็อยากจะให้รักษา
ครับครับผม
ตัวเลขนี้ไว้นะครับอย่าให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มใหม่เข้ามานะฮะคุณเก้งนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ที่น่าเป็นห่วงอย่างที่เราติดตามข่าวสารก็คือว่าในโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โรงเรียนหลายแห่งหลายจังหวัดก็
ครับ
พบผู้ติดเชื้อ ทำให้ต้องปิดโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งก็มีเหมือนกันนะฮะ
ครับผม โอ้มีเยอะเลยครับแล้วก็ในหลายจังหวัดนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วครับ
ครับ
จังหวัดแพร่เอยจังหวัดหลายหลายจังหวัดนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับคือเปิด
ครับ
เริ่มเปิดเรียนเมื่อวันที่14คือเปิดเรียนเนี่ยก็คือหมายความว่าในพื้นที่ที่ไม่ใช่เป็นสีแดงที่สามารถใช้สถานที่เรียนแล้วแต่ดุลพินิจของพื้นที่ บางโรงเรียนก็เปิดเรียน
ครับ
ปกตินะครับผมปรากฏว่าเปิดไปได้3-4วันก็ต้องปิดอีกครับผม
ต้องปิด นะฮะ
ครับผม
บางพื้นที่ปิด ยกเทศบาลเลยก็มีเพราะว่า
ครับผม
ก็ห่วงว่าเชื้อมันจะลุกลามไป <coughs> โดยเฉพาะ
ครับ
<coughs> ขออภัยโดยเฉพาะเด็กอนุบาลเนี่ยก็มีติดเหมือนกันฮะ
ใช่ครับ
ในหลายพื้นที่นะครับตรงนี้เป็นเรื่องน่าห่วงไงเราถึงเอามาตั้งหัวข้อกันว่า3
ในหลายพื้นที่
วันเนี่ยยอดติดเชื้อหมื่นกว่ามันก็สวนทางกับนโยบายของรัฐบาลที่ท่าน
ครับ
นายกรัฐมนตรีได้ประกาศไว้ว่า120 วันใช่ไหมจะเปิดประเทศ
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับผม
ถ้าเป็นอย่างนี้สวนทางแน่นอนนะฮะ
ถือว่าสวนทางมาก ใช่ครับถือตัวเลขเนี่ยฟ้องชัดเลยว่าสวนทางมากๆแล้วก็มีนักวิชาการก็หลายคนก็แสดงความโอเคโอเคนะครับน่า เปิดร้อยประเทศ120วันของที่ท่านนายก ว่าเนี่ยก็มีทั้งคนสนับสนุนก็มีคนทั้งไม่เห็นด้วยแน่นอนว่าผู้สนับสนุนก็เป็น ผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ น่าเห็นใจเขาปิดโรงแรมมานานนะเขาก็ต้องสู้ฮะคือเขาไปอยู่ต่อไปเขาก็ไม่ไหว
ครับ ครับ
นะครับผม เขาก็ต้องสู้แต่ว่าในขณะที่ประกาศเปิดเนี่ยแต่ว่าในอีกด้านด้านสาธารณสุขด้านการติดเชื้อเนี่ย มันไม่สอดรับเลยครับผม
อืม
การติดเชื้อ ที่เพิ่มมากขึ้นอย่างที่คุณชายว่าไปแค่3วันนี้นะครับเห็นชัดผู้เสียชีวิตนะครับ
ครับ
แล้วก็โรงเรียนที่ว่าจะเปิดได้ก็ยังเปิดไม่ได้
ครับ
คลัสเตอร์ใหม่ๆก็เกิดขึ้นทุกวัน
อ่า
นะครับผมแล้วก็ แม้แต่โรงเรียนในกรุงเทพเองนะครับที่เปิดเทอมแล้วที่เรียนกันออนไลน์เนี่ยเอาพูดกันง่ายๆคือเรียนออนไลน์เนี่ยนะครับ
ครับ
ยังเด็กไม่ไปโรงเรียนล่าสุดนี่สามเสนวิทยาลัยก็ประกาศนะครับว่าต้องปิดโรงเรียนนะครับ
อืม
ไม่มีนักเรียนนะครับแต่ต้องปิดโรงเรียนเพราะว่าครูเนี่ยไปทำงานที่โรงเรียน
ครับ
นะครับแล้วครูก็ติดเชื้อโควิด
อืม
ครับผมก็ต้องประกาศปิดเนี่ยครับผมก็มองเลยก็มีคนมองว่านะทำให้นักวิชาการหลายคนเนี่ย
ครับ
ไม่เห็นด้วยกับว่า อาจจะไม่เห็นด้วยอาจไม่สบายใจกับนโยบายของนายกว่าการเร่งเปิดประเทศเนี่ยมันจะฟื้นฟูเศรษฐกิจได้จริงไหมหรือมันจะไปทำให้เศรษฐกิจเนี่ยแย่ลงอีกเพราะจากการที่ไม่สามารถคุมโควิดได้ครับผม
ครับ นั่นก็คือนักวิชาการแต่ว่าวันนี้มันก็มี ทางราชวิทยาลัย
อ๋อครับผม
อายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนะฮะ
อ๋อครับ
เขาก็ออกประกาศออกมาเหมือนกันเป็นห่วงในเรื่องนี้นะฮะ
ใช่ไหมครับ
เป็นห่วงก็คือลักษณะว่าเขาเป็นห่วงนโยบายของรัฐบาลนั่นแหละที่จะเปิดประเทศภายใน120วันน่ะก็เตือนว่า
อืมครับผม ใช่ครับ
ต้องมีมาตรการเข้มข้นคือเขาออกประกาศมา6ข้อเลยนะ6 ข้อก็คือ
อ่ะครับ คุณส คุณสมชายน่าจะไล่หน่อยนะผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์ครับผม
ครับ ก็คือหลักๆก็คือเขาเป็นห่วงนั่นแหละว่าการเปิดประเทศครั้งนี้มันอาจจะนำมาสู่ การติดเชื้อระลอก4หรือเปล่านะครับ
อ่าครับผม
โดยเฉพาะประกาศในข้อ6เนี่ยเขาระบุว่าจะต้อง มีการทบทวนความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะเปิดประเทศนะครับเมื่อครบ 120 วันว่าเหมาะสมหรือไม่โดยพิจารณาถึงสถานการณ์การระบาดในประเทศและภายนอกประเทศ
ครับ
การครอบคลุมของการได้รับวัคซีนโควิด
ครับ
-19 ในประเทศไทย นะครับ
ใช่ครับ
ครอบคลุมหรือยังการแพร่กระจายเชื้อกลายพันธุ์
ครับผม
และก็ความพร้อมของระบบการรักษาพยาบาลของประเทศไทย นะครับ
ครับผม
แล้วก็เขาก็เป็นห่วงว่าจะต้องมีการจัดทำมาตรการรับมือกับนักท่องเที่ยวเพื่อจะเปิดประเทศภายใน120 วันเนี่ยที่
ครับ
รัฐบาลจะต้องให้ความสำคัญกับมาตรการควบคุมโรคมากกว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวนะครับเพื่อไม่ให้การเปิดประเทศเนี่ยเป็นต้นเหตุของการระบาดระลอกที่4นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
นี่ก็คือเหมือนกับบอกรัฐบาลดังๆนั่นแหละว่า อย่าไปคำนึงถึงแต่เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือต้องกระทำควบคู่กันไปก็คือว่า มาตรการควบคุมการและก็มาตรการป้องกันโรคโควิดนั่นเองนะฮะ
ใช่ก็ชัดเจนนะครับเหมือนอย่างที่เราตั้งหัวเรื่องนะก็คือว่าชัดเจนนะครับคือความเป็นห่วงเขาก็คือหนึ่งประสิทธิภาพในการควบคุมการแพร่ระบาด
ครับ
นะครับผม
อืม
ว่าสองก็คือการควบคุมในเชิงรุกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
อ่าฮะแล้วก็ เรื่องวัคซีนคุณสมชายเรื่องวัคซีนเห็นไหมฮะประเด็นสำคัญเลยวัคซีน
ใช่ วัคซีนก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ใช่ครับ
ยอด การฉีดวัคซีนถึงวันที่ 20 มิถุนาคือเมื่อวานนี้คุณเกียงนะทั่วประเทศเนี่ย
ครับผม
เราฉีดไปแล้วทั่วประเทศ 91,879 โดสนะยอดฉีดทั่วประเทศนะ
เก้าล้าน เก้าล้านไหมครับคุณสมชาย9 ล้าน
อ๋อฮะแล้วก็เข็มที่1 เนี่ยฉีดไปได้แค่39,947
ก็อ่า
รายเท่านั้นนะคุณเกี้ยงนะ
อ๋อเมื่อวานใช่ไหมครับ
ใช่เฉพาะเมื่อวานฮะ
อ๋อเฉพาะเมื่อวานโอเคครับ
เอาของเมื่อวานวันเดียวฮะแล้วก็เข็มที่2 เนี่ยเมื่อวานก็ฉีดไป
ครับผม
51,932 รายนะครับ
โอ้โหเห็นไหมฮะตัวเลขตกลง
อันนี้เฉพาะวันเดียวนะฮะ
ตัวเลขตกลงมาเยอะเลยครับผม
ก็ ครับ ตัวเลขตกใช่ไหมฮะ
ตกครับเพราะว่า ถ้าจะเปิดประเทศ120วันได้นี่เราต้องฉีด วัคซีนให้ได้ประมาณ460,000โดส
ครับ
ถึง480,000โดสต่อวัน ครับผม
แล้วก็เรื่องการฉีดวัคซีนเนี่ยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามันก็มีดราม่าพอสมควรนะคุณเกี้ยง
ซึ่ง ครับผม
ใช่ไหมฮะเพราะว่ามีดราม่าที่พูดถึงก็คือว่าทางกระทรวงมหาดไทยทางคุณฉัตรชัยพรหมเลิศ
ครับผม ครับ
ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะฮะได้ทำหนังสือ
ครับผม
นะครับ
ครับ
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเหมือนกับว่า
ครับ
ให้สนับสนุน
ครับผม
วัคซีน กับบริษัท หนึ่ง จะพูดได้ไหมฮะผมว่าเขาคงรู้กันหมดแล้วนะคุณเกี้ยงเนาะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับบริษัทใช่ใช่ครับนะฮะ
ก็คือบริษัทไทยเบฟนั่นเองนะฮะ
อ่า อ่าฮะ
เหมือนกับว่าเป็นหนังสือสั่งการที่ออกไปจาก
ครับผม
ปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยคือ
ครับ
ให้ทางจังหวัดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้ หาวัคซีนน่ะพูดง่ายๆคือหาวัคซีนน่ะ
ครับ
มาให้กับไทยเบฟนั่นเองนะครับเพราะว่าในหนังสือเนี่ย
ครับผม ครับผม
ระบุชัดเจนเลยนะครับหนังสือความจริงเขาออกไปตั้งแต่วันที่17 มิถุนายนแล้วแหละนะฮะ
ใช่ครับ
ลงนามโดยปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสั่งการและประสานงานกับผู้ว่าราชการจังหวัด และก็ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับระบุถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดว่า ไทยเบฟเนี่ยนะฮะมีพนักงานและครอบครัวของบริษัทจำนวน 28,244 คนใน 76 จังหวัดนะครับและก็กรุงเทพมหานครด้วย ดังนั้น
ครับผม
จึงต้องสนับสนุนวัคซีนให้อะไรเงี้ยคือ แต่หลังจากหนังสือนี้ออกไปก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะฮะว่าทำไมจะต้องเจาะจงเป็นไทยเบฟและประชาชนคนอื่น
โอ้โห
คนทั้งประเทศหรือบริษัทอื่นๆทำไมไม่หาวัคซีนให้เขาบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ
จนกระทั่งค่ำๆของเมื่อคืน
ถูกต้องครับโอ้
คุณฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยก็
ครับผม
ออกหนังสืออีกฉบับหนึ่งเพื่อยกเลิกหนังสือฉบับที่ ได้อ่านไว้เมื่อสักครู่นี้แหละนะฮะ ก็คือยกเลิกคำสั่งให้หาวัคซีนฉีดให้กับบริษัทเอกชนนะครับ
ครับผม
แล้วก็เข้าไปสู่การเตรียมพร้อมแผนเผชิญเหตุโควิด
ครับผม
แบบกลุ่มก้อนก็คือให้ไปยึดหลักของสบคนะฮะ
ครับผม
นั่นแหละก็คือก็เลยเป็นที่มาว่าโอ้โหถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยจนกระทั่งวันนี้นะครับก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่จนพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ครับผม ครับ
ก็ออกมาชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวนี่นะครับบอกว่า
ครับ
เป็นการสื่อสารการที่คลาดเคลื่อนและก็ไม่มีเจตนาเอื้อประโยชน์ให้ใคร นะครับ
ครับผม
คุณอนุพงศ์บอกว่าการดำเนินการเรื่องวัคซีนจะต้องเป็นไปตามนโยบายของสบคนะครับมีช่องทางที่จะให้การสนับสนุนกับบุคคลและกลุ่มบุคคลรวมไปถึงองค์กรได้แต่ต้องเข้าไปสู่ช่องทางหมอพร้อมนะครับ
ครับ
ส่วนการกระจายวัคซีนเป็นของสบคกำหนดว่าการกระจายในพื้นที่ใดหรือจำนวนเท่าไหร่นะครับเมื่อกระจายไปแล้วผู้ที่จะดำเนินการต่อคือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับ นี่ก็คือเหมือนกับจะบอกว่า
ครับ
ทุกคนทุกองค์กรทุกหน่วยงานต้องเข้าสู่ช่องทางหมอพร้อมใช่ไหมฮะ ถึงจะกระจายวัคซีนออกไปไม่ใช่ว่าทำหนังสือแบบนี้
ครับ
แต่ท่านบอกว่ามันเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนและก็ไม่มีเจตนาที่เอื้อประโยชน์ให้กับใคร
ครับผม ครับผม
แต่กว่าจะชี้แจงออกมาได้ก็ ถูก คนทั้งประเทศถล่มเสียยับเยินเลยนะเมื่อวานนะคุณเกี้ยง
ครับผมยับเยินครับแล้วก็การชี้แจงวันนี้ผมก็ว่าก็ยังดับกระแสความ
ครับ
ไม่พอใจความไม่เป็นธรรมกับสังคมไม่ค่อยได้นะครับผม
ครับ
นะครับผมเพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยนะฮะเราอย่างคุณสมชายก็เห็นชัดเจนว่าตัวหนังสือเนี่ยมีจริงนะครับผม
ครับ
แล้วก็วันแรกก็พยายามที่จะแก้ต่างไปว่าเป็นเรื่องปกติเอกชนขอมาก็มีคนถาม
เข้ามาอยู่แต่ต้องเข้าไปสู่ช่องทางหมอพร้อม
ก็มีคนตั้งคำถามว่าถ้าเอกชนขอมาทำไม
ครับ
หนังสือออกให้กับ บริษัทแห่งเดียวที่จะแก้ต่างไปว่าเป็นเรื่องปกติ
ทำไมไม่ออกให้กับบริษัททุกบริษัท ครับ ก็ปรากฏว่าแก้ตัวไม่ได้ก็
เอกชนขอมาก็มีคนถาม
เข้ามาอยู่แต่ต้อง
เมื่อวาน
ก็มีคนตั้งคำถามว่าถ้าเอกชนขอมาทำไม
เข้าไปสู่ช่องทางหมอพร้อม
นะครับ
ครับ
หนังสือออกให้กับ
ถือว่าเป็นการสั่นสะเทือนเรื่องความไม่เป็นธรรมของวัคซีนอย่างมากครับผมว่าอันนี้ครับผม
บริษัทแห่ง
ว่าโอ้โหเนี่ยเป็น
ฮัลโหล
ทำให้รัฐบาลเหนื่อยเลยนะครับเรื่องประเด็นนี้ครับผม
เหนื่อยไปเลยนะฮะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรก็ในเมื่อสื่อสารผิดพลาดก็คือผิดพลาดนั่นแหละนะคุณเกี้ยงนะ
ครับผม ครับผมครับผม
<laughs> ครับ
ครับผม ครับ
มีวัน
ก็
มีเรื่องอะไรอีกไหมคุณเกี้ยงฮะ
ครับก็ อยากจะสรุปประเด็นให้เห็นที่เราตั้งหัวข้อไว้ว่า3วันติดหมื่นเนี่ยนะครับส่วนทางเปิดประเทศก็อย่างที่ เราคุยกันนะครับว่า ตั้งแต่1เมษายนนะครับคุณสมชายมีข้อมูลอีกนิดนึงที่น่าสนใจตั้งแต่1เมษายนถึง21มิถุนายนก็คือถึงวันนี้นะครับผม
ครับ
ยังมีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่คือ 33,000 รายนะครับ ยังรักษาตัวอยู่นะครับ
ครับ
สบคเนี่ยพยายามจะบอกว่าหายไปแล้วเท่าไหร่นะครับผมแต่ไอ้ตรงที่รักษาอยู่เนี่ยจะไม่ค่อยบอกแต่จริงๆก็มีตัวเลขแล้วเราเข้าไปดูได้วันนี้ 33,000 ราย
ครับ
อันนี้เป็นที่มาว่าโหการติด มีคนที่ยังติดอยู่ 33,000 รายแล้วก็มีการติดเชื้อในวงกว้างสายพันธุ์ใหม่ก็เข้ามานะครับวันนี้มีแอฟริกาเข้ามาอีกนะครับจากอังกฤษกับอินเดียเรายังรับมือไม่อยู่
ครับ
นะตอนนี้มีแอฟริกาที่ว่าจะหลบภูมิคุ้มกันวัคซีนได้นะครับ คลัสเตอร์ใหม่ๆอะไรเงี้ย ก็เป็นที่เป็นทั้งหมดที่เป็นเรื่องสวนทาง กับการเปิดประเทศของนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไม่ใช่เป็นเราคิดไปเองนะครับว่ามีทั้งนักวิชาการ มีรา วิทยาลัยจุฬาก็ออกมา ในประเด็นที่เราตั้งข้อสังเกตไว้
ครับ ครับแต่ว่าคงนโยบายเปิดประเทศคงต้องเดินหน้านะฮะเพราะวันนั้นท่านนายกเองก็ยังไม่ได้ออกมาหลังจากที่ได้ประกาศนโยบายนี้ไว้แล้วนะฮะ
ครับผม ครับผม
ยังต้องเดินหน้าต่อไปวันนี้ก็เห็นทางคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรี
ครับผม แล้ว
ว่าการกระทรวงท่องเที่ยวก็ท่านก็ไปเปิดนี่นะ
ครับผม
ไปเปิดโครงการ
ครับ
ฮักไทยนะฮะรวมใจไทยไม่ทิ้งกันนะฮะ
ครับ
ก็เป็นความร่วมมือระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็หอการค้านะฮะเพื่อที่จะ
ครับ
สนับสนุนให้ มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศนั่นเองนะฮะ
ครับผม
ซึ่งนโยบายนี้มันก็เหมือนกับ เป็น โครงการต้นแบบอะฮะคล้ายๆกับฮักไทยฮักภูเก็ตอะนะฮะ
ครับผม
ที่เขาจะเปิดการท่องเที่ยวที่ภูเก็ตก็คือภูเก็ตซันบ็อกนั่นเองวันนี้ทาง กระทรวงการท่องเที่ยวก็เปิดโครงการฮักไทยขึ้นมา
ครับ
ก็เหมือนกับไปสนับสนุนกับ
ครับผม
การเปิดจังหวัดต่างๆที่จะให้มีการเดินทางมีการท่องเที่ยวกันแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไข ที่จังหวัดนั้นๆกำหนดนะคุณเกี้ยงนะ
ครับผม ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ครับผม
อีกเรื่องหนึ่ง
ก็ติดตาม
ครับ
พรุ่งนี้ครับคุณสมชายพรุ่งนี้มีประชุมครม.
อ่า
ก็น่าจะ มีเรื่องของความชัดเจนเรื่องการเปิดประเทศโดยเฉพาะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์น่าจะต้องเข้าครม.อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับผมแล้วก็ลอง
ครับ
เดี๋ยวเราต้องติดตามดูว่าครม.จะประเมินสถานการณ์ในช่วง3วันที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยยังไงอีกทีหนึ่งครับผม
ครับ ส่วนเรื่องเศรษฐกิจอื่นๆมีอะไรติดห้อยท้ายสักหน่อยไหมฮะ
ครับผม ครับวันนี้ก็เรื่องโครงวันแรกของโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้น้องใหม่นะครับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
อืม ครับ
ก็เป็นการลงทะเบียนวันแรกนะครับให้สิทธิ์4ล้านคนนะครับ ปรากฏว่าจองทะเบียนวันแรกเนี่ยมีตอนเนี้ยนะถึงเวลาตอนนี้จองตั้งแต่ 6 โมงมีคนจองประมาณแค่
ครับ
250,000 คนเท่านั้นเองครับคุณชาย จาก4ล้านคน
250,000 คนจะเปิดจองไปถึงวันไหนฮะ
ครับ ก็เปิดจองไป เรื่อยๆครับจนถึงวันที่30กันยาเพราะโครงการนี้ใช้ได้ถึง30กันยาครับผม
อ๋อ
ครับผม30 กันยาแต่ก็จากวันแรกเนี่ยดูแล้วมัน
ครับ
ไม่ค่อยปังนะครับเพราะว่าก็อย่างที่คุณชายรู้มันค่อนข้างซับซ้อนการใช้นะครับแล้วก็ต้องใช้เงิน
ครับ ต้องใช้เงินเยอะนะฮะในการจับจ่ายใช้สอยถึงจะได้เป็น
<laughs> ใช้เงินเยอะ
gift voucher กลับมาใช่ไหมฮะ
คุณสมชายพูดตรงประเด็น ใช่ครับมันต้องใช้เงินเยอะครับ
อ่า
ก็ครับผมแล้วก็ในส่วนโครงการคนละครึ่งนะครับผมล่าสุดเนี่ยนะครับ ล่าสุด31ล้านคนเนี่ยนะครับมีคนจองไปแล้ว28กว่าล้านคนนะครับ
อ๋อ
ล่าสุดนี่เหลือสิทธิ์อยู่ประมาณ 2,980,000 สิทธิ์เท่านั้นนะครับ
ครับ
โครงการคนละครึ่งนี่กลับดูจากซึมๆมาเนี่ยกลับพอวันนี้กลับ เร่งขึ้นมาเหมือนคนตัดสินใจว่าไม่ใช้ไอ้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้แล้ว
กลับมาคนละครึ่งดีกว่า
เพราะดูมันยาก คนละครึ่งดีกว่าผมสังเกตดูว่าคนละครึ่งเนี่ยอัตราเร่งในการจองเนี่ยเร็วขึ้น
อืม
นะครับผมนะครับก็เหลืออยู่ไม่ถึง3ล้านสิทธิ์นะครับ
ครับ
ครับผม ครับผม
ใครยังไม่ได้ไปจองใครยังไม่ได้ตัดสินใจก็ยังมีเวลาอยู่นะถ้าเป็นอย่างนี้
ก็ ใช่ครับต้อง
ครับ
ผมว่าก็ต้องรีบนิดนึงนะครับจากอัตราเร่งอย่างนี้นะครับผมคิดว่าภายในสัปดาห์นี้อาจจะหมดนะครับอาจจะ2 ล้านกว่าสิทธิ์นะครับ
อืม
อาจจะ3 ล้านกว่า3 ล้านเนี่ยประมาณ3 ล้านเนี่ยน่าจะหมดครับผม
ครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรเราจะมารายงานให้ทราบเหมือนเดิมทุกๆวันนะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณเกลี้ยงมากที่มาร่วมพูดคุยนะครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับคุณชัยครับ
ครับสวัสดีนะครับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะครับหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจ ของ PostToday นี่แหละนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ การประชุมคณะรัฐมนตรีถ้ามีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ เราก็คงจะได้คุยกับคุณเกลี้ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับกับรายการของเรา Big Talk Big Story กับพวกเราทีมข่าว PostToday นะครับก่อนจากกันวันนี้ขอ ขอบพระคุณแฟนเพจนะครับที่ติดตามเรานะครับขอบพระคุณหลายๆท่านที่ร่วมแสดงความคิดเห็นและก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ก่อนจากกันก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการของเราก็คือ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.นะครับธนาคารบ้านของคนไทยธนาคารที่ทำให้คนไทยมีบ้านนั่นเองวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับส